อยากได้รอยยิ้มของอีกฝ่าย ต้องจ่ายด้วยรอยยิ้มของเราก่อน คำนี้น่าคิดดีนะโยม ลองเอามาต่อยอดอีกนิดหนึ่งว่า อยากได้รอยยิ้มของอีกฝ่ายต้องจ่ายด้วยรอยยิ้มของเราก่อน แต่ถ้าเรายิ้มไปแล้วเขาไม่ใจอ่อน เขาค้อนแต่เขาไม่ยิ้มกลับมา ตรงนี้โยมที่หลายคนเคยเจอว่าเวลาพอยิ้มให้เขาแต่เขาไม่ยิ้มให้เรา คือก็คงจะต้องวางใจไว้ตรงที่ว่าก็เมื่อเรายิ้มไปเนี่ย เราอาจจะไม่เห็นรอยยิ้มของเราเองแต่เรารู้สึกถึงรอยยิ้มของเราเองว่าเรายิ้มแบบเต็มหัวจิตหัวใจ ส่วนรอยยิ้มของเขาถ้าเขาจะยิ้มมาเราก็ได้เพียงแค่รู้ว่า <coughs> สายตาเรามองเห็นว่าเขายิ้ม แต่เราไม่รู้ได้เลยว่าเขายิ้มจากใจลึกๆหรือเปล่ามันจบด้วยเพียงแค่สายตาด้วยการเห็นยังสรุปไม่ได้ว่า เขายิ้มด้วยใจหรือเปล่า แต่อย่างน้อยที่สุดที่เรารู้ก็คือตัวเราเองเนี่ยเรายิ้มไปเนี่ยเรายิ้มด้วยใจ หรือถ้าเราจะไม่ได้ยิ้มด้วยใจเรายิ้มเฉพาะปากของเราหน้าตาของเราเนี่ยแต่ใจของเรารู้สึกสยะยิ้ม มันก็เป็นที่เราเองแหละว่าเราก็รู้ตัวเราว่าเราก็ไม่ได้เต็มใจยิ้มแต่ถ้าเรายิ้มทุกครั้งด้วยความเต็มใจยิ้มทุกครั้งเราไม่เห็นรอยยิ้มของเราเพราะมันไม่ได้มีกระจกอยู่ข้างหน้าเนี่ย แต่เราก็รู้ลึกถึงใจว่าเราเนี่ยยิ้มด้วยความเต็มใจส่วนเขา ถ้าเขายิ้มมาแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขายิ้มด้วยความเต็มใจหรือเปล่า แต่ถ้าเขาจะไม่ยิ้มมาหรือยิ้มมา มันก็คงเป็นแค่ปัจจัยภายนอกเป็นแค่ประเด็นข้างนอกแต่ประเด็นหลักๆก็คือเราให้ไปด้วยความเต็มใจหรือเปล่าจบแค่นี้ดีกว่างั้นถ้าเราเจอคนที่ไม่ยิ้มให้เราตอบแต่เรายังยิ้มไปด้วยความเต็มใจความสุขมันเกิดขึ้นแล้ว นะอย่าไปเอาเพียงแค่หน้าบึ้งของเขาเก็บมาเป็นอารมณ์มาลบรอยยิ้มของเรามาลบความรู้สึกดีๆของเราออก แต่มันก็ทำยากอยู่แหละแต่ก็ต้องฝึกว่า เราเต็มใจให้ ดีใจแล้วที่ได้ยิ้มนะส่วนเขาจะยิ้มหรือไม่ยิ้ม อันนั้นก็คงเป็นสิทธิ์ที่เขาจะต้องทำ นะญาติโยมหลายคนก็เจอเหตุการณ์ประมาณนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ลองพิจารณานะขอเจริญพร